วิเคราะห์กราฟและอินดิเคเตอร์ชี้นำการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มตลาดคริปโต สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญมากในการลงทุนคริปโตนั่นก็คือการวิเคราะห์กราฟ และอินดิเคเตอร์ที่สามารถชี้นำถึงการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มของตลาดได้อย่างชัดเจน เพื่อที่เราจะสามารถเตรียมตัวและวางกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากที่สุด หัวข้อสำคัญที่เราจะพูดกันวันนี้มีทั้งหมด 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่ ส่วนที่ 1 การวิเคราะห์กราฟราคาหรือ price action เครื่องมือแรกที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์แนวโน้มคือการอ่านแท่งเทียน หรือ candlestick patterns ซึ่งมีรูปแบบแท่งเทียนสำคัญที่ทุกคนควรรู้ เช่น bullish patterns หรือรูปแบบการกลับตัวขึ้นได้แก่รูปแบบ hammer morning star และ bullish engulfing ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าราคากำลังจะเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น ในทางตรงกันข้ามเราจะมี bearish patterns หรือรูปแบบแท่งเทียนที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแนวโน้มลงเช่น shooting star evening star และ bearish engulfing นอกจากแท่งเทียนแล้วการตีเส้นแนวโน้ม หรือ trend lines ก็สำคัญมาก หากราคาเคลื่อนไหวหลุดแนวโน้มขาขึ้น หรือทะลุแนวโน้มขาลงนี่เป็นสัญญาณที่บอกว่าตลาดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเร็วๆนี้แล้ว ส่วนที่ 2 การวิเคราะห์อินดิเคเตอร์ยอดนิยม อินดิเคเตอร์เป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เรายืนยันแนวโน้มได้อย่างชัดเจนขึ้น และอินดิเคเตอร์ที่นักลงทุนมืออาชีพใช้กันมากที่สุดได้แก่ 1. เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หรือ Moving Average มา หากเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว Golden Cross เป็นสัญญาณตลาดขาขึ้นชัดเจน แต่ถ้าตัดลงต่ำกว่า Dead Cross จะเป็นสัญญาณเตือนตลาดขาลงทันที 2. RSI หรือ Relative Strength Index หาก RSI อยู่เกิน 70 แปลว่า ตลาดอาจมีแรงซื้อที่มากเกินไปและราคากำลังจะปรับฐานลง ในขณะที่ RSI ต่ำกว่า 30 แปลว่า ราคาอาจถูกขายมากเกินไปและเตรียมกลับตัวขึ้น RSI Divergence เป็นสัญญาณที่มีความแม่นยำมากที่สุดที่ชี้ว่าตลาดกำลังจะเปลี่ยนแนวโน้ม 3. MACD หรือ Moving Average Convergence Divergence หาก Histogram เปลี่ยนจากลบเป็นบวกแสดงถึงตลาดกำลังกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ถ้า Histogram เปลี่ยนจากบวกเป็นลบจะเป็นสัญญาณเตือนการกลับตัวเป็นขาลงชัดเจนเช่นกัน MACD Divergence คือสัญญาณที่แข็งแรงและเชื่อถือได้ในการเปลี่ยนแนวโน้มระยะยาว 4. Volume Indicator หรือปริมาณการซื้อขาย หากปริมาณซื้อขายเพิ่มขึ้นชัดเจน เมื่อราคากำลังเปลี่ยนทิศทาง จะช่วยยืนยันได้ว่าการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มครั้งนี้มีนัยสำคัญและเชื่อถือได้ ส่วนที่ 3 อินดิเคเตอร์ขั้นสูงที่ช่วยยืนยันการเปลี่ยนแนวโน้ม สำหรับนักลงทุนที่ชอบความละเอียด และแม่นยำมากขึ้นยังมีอินดิเคเตอร์ขั้นสูงเพิ่มเติมที่น่าใช้เช่น 1. Fibonacci Retracement ระดับ Fibonacci ที่สำคัญมากคือ 38.2% 50%และ 61.8%